运动会开幕。
อ่าสบายดีเนาะวันนี้พวกเราอยู่ที่โรงเรียนอ่า广西民族师范学院วันนี้ทางโรงเรียนพวกเราได้จัดงานกีฬาก็คือ学校运动会อ่าและวันนี้ก็มีหลายก็คือเขาเรียกว่าหยังก็หลายสาขาเนาะหลายสาขาหลายคือทางครูอาจารย์นักเรียน แล้วก็กองกำลังผู้ที่แสดง อันนี้ อันนี้ก็คือคนลาวเนาะกันเนาะเดี๋ยววันนี้เจ้า มางานโรงเรียนเจ้ารู้สึกจั่งใด
ຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກໜາວຫຼາຍ
โอ้หนาวหลายเอาชื่อว่าจั่งใด
ຊື່ທິດາວັນ ລາຊະວົງ
วันนี้มาร่วมงานอ่ากีฬาโรงเรียนความรู้สึกเป็นจั่งใด
ຮູ້ສຶກໜາວຫຼາຍເນາະຕອນນີ້ <laughs> ແຕ່ ກໍຮັ ກທຸກປີມີເທື່อດຽວຕ້ອງມາ
โอ้ อ่าแม่นเนาะอ่า你好越南说怎么
Xin chào.
อ่า xin chào
Ừ, xin chào, ສະບາຍດີ
อ่าสบายดี อันนี้คือเวียดนามอ่า你来参加啊学校啊运动会你感觉怎么样？
感觉很高兴，但是很热。
很热。 อ่าเราว่ามีความสุขแต่ว่าหนาวอ่าเหลืองขึ้นมา
เออ冷
อ่าอ่าอันนี้ไอ้น้องเวียดนาม
Việt Nam Hello Việt Nam ຊາວຫວຽດ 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 อ่ะ
เวียดนาม
ບ່າວຫວຽດ ບ່າວ ຫວຽດ ບ່າວຫວຽດ
บ่าวเวียดเออ บ่าวเวียดหล่อหลาย
ບ່າວຫວຽດຫຼໍ່ຫຼາຍ
เออ
ບ່າວຫຼາຍ
หลายเช่
ເອີ 不用不用
อันนี้คือบรรดาสาวๆไทยที่มาเรียนกี่ปีอ๋อเรียนหนึ่งปี เดี๋ยวขอถามความรู้สึกอ่าความรู้สึกที่ที่มางานกีฬาโรงเรียน
หนาว ไม่เอง
เอาอายกล้องทำไม
หนาว
แต่ผู้ชายก็ไม่อายเลย
เออ
ความรู้สึกที่มางานโรงเรียนแล้วมาประเทศจีนเป็นอย่างไร
หนาวค่ะ
ติดใจผู้บ่าวจีน
ติดใจ
แต่ไม่แต่ไม่ปลื้มใจที่มางานโรงเรียนมางานกีฬาโรงเรียน
ก็ก็ปลื้มอยู่แต่ไม่มีกีฬาให้เล่นอ่ะ
อ๋อไม่มีกีฬาให้เล่นอ่านี่นะ เลย <laughs> อันนี้ อันนี้คือบ่าวไทยเนาะแต่ว่าเราอายกล้องกันนะ
ใช่ให้
ให้ชื่อว่า เดี๋ยวเราจะพามาเบิ่งสาวเวียดเนาะอันนี้คือนี่ชื่อนาลีเรน 越南人 สาวเวียด 你们那是哪里人？ สาวเวียดสาวเวียดมีแต่คนงามๆเนาะสาวเวียดเนาะ今天怎么样？很冷很开心。来还有啊一个国家，你是哪里人？是柬埔寨。
第十届年轻运动会开幕。
ไอ้นาย แก๊สหนึ่งแก๊สหนึ่งแก๊สหนึ่ง อันนี้บ่แม่นสายแลนเนาะสายเบียร์อย่างเดียวเนี่ย กองเชียร์กองเชียร์ เฮ้ยไม่มีเสียงเลย
你们的心中燃烧着对胜利的渴望，你们的眼中闪耀着坚定的光芒。
ร้อยหยวนร้อยหยวน ร้อยหยวนที่หนึ่งร้อยหยวนเด้อ สองร้อยสองร้อย ไม่มี โอ้ยยังไม่ได้ เฮ้ยกองเชียร์เลยกองเชียร์
啊，
这
这些表示错了。那就
นี่คือคน
等第二放牌啊，
คนไทยเนาะแชมป์ เจ้าต้องเอาที่หนึ่งหาที่สามเจ้าจึงได้เข้าห้องต่อไป โอเคปะ เอาเป็นของขวัญวันเกิดเลย จะสู้เดี๋ยวไปท่าที่เส้นชัย
ไปเออเออมาจ้ะ โก้สู้โก้ โก้เออ。